PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ กล้อง OCS ห่วงใยคุณ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวดีๆที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมทีวีดาวเทียมและเรื่องใกล้ๆตัวคุณผู้ชมค่ะ และวันนี้มีข้อมูลที่พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ติดตั้งกล้อง OCS นะคะ จะติดไปแล้วหรือว่ากำลังคิดจะติดตั้งหรือกำลังหาเงินหรือใดๆ <laughs> นะคะจะต้องฟังเลยเรื่องนี้เพราะพี่เล็กเนี่ยจะมาลงรายละเอียดนะคะที่มันเป็นเชิงแบบเจาะลึกมากๆนะคะเกี่ยวกับกล้อง
ครับ อืม ครับ ครับ
OCS ที่เป็นแบบการเตือนภัย
ครับ
บางคนเนี่ยตอนนี้ขับรถไปทางไหนยังไงเนี่ยก็จะเห็นป้าย
อะฮะ ใช่
นะคะกล้องเตือนภัย
กล้องเตือนภัย
จาก PSI
ใช่
นะคะก็จะเห็นโลโก้ของ OCS โลโก้ของเอ่อโจร
ใช่ครับ โจร โจร <laughs> เป็นโลโก้ไปแล้ว
เออเป็นโลโก้ไปแล้วโจรอยู่แบบว่า
<laughs> เออ ถ้าตกใจ <laughs> เออเออใช่
ผงะกำแพงอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็จะมีพระเอกของเราก็คือเจ้ากล้อง OCS เนี่ยแหละอยู่นะคะกล้องเตือนภัยบางคนก็อาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะ
ครับ อืม
อะไรยังไง เดี๋ยวนี้มีกล้องเตือนภัยกันแล้วเหรอ
ใช่
เพราะจากปกติแล้วเนี่ยกล้องวงจรปิดที่เข้าใจกันทั่วๆไปก็คือเหตุเกิดแล้ว
ครับ ครับ ใช
โจรเอาของไปเรียบร้อยนะคะเออใช่แล้วค่อยมาดูว่า
่ ใช่ฆ่ากันตายแล้ว <chuckles> แล้วมาย้อนมาดู อืม
เอ๊ะ เป็นใครยังไงโจรหน้าตารูปพรรณสันฐานยังไง
ใช่ๆ ครับ
แล้วบางทีเนี่ยคือดูได้มั่งดูไม่ได้มั่ง
ใช่
ชัดมั่งไม่ชัดมั่ง
มักจะเสียตอนเกิดเหตุนี่แหละ
เอออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนแบบว่า
<chuckles> ครับ
มันมันพอพอมีกรรมแล้วนะถ้าพูดถึง
เออๆ
<laughs> ถ้าพูดถึงแบบว่า
<laughs> เออ
กรรมเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีกรรมแล้วมันต้องมาเป็นช่วงนั้นพอดีเลยอ่ะเออทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้แต่
เออ <chuckles> ซ้ำซาก <chuckles> เออ ครับผม
ปัญหานี้จะหมดไปด้วยการที่คุณติดตั้งกล้อง OCS ที่มีระบบการเตือนภัย
ครับ
นะคะ และอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เนี่ยพี่เล็กจะมาลงรายละเอียดแบบเชิงลึกมากๆเลย เกี่ยวกับเจ้ากล้องเตือนภัยนี้ว่ามีอะไรบ้างคะพี่เล็ก
ครับผม เดิมทีเนี่ยก็คือตัว OCS เนี่ยเราออกไปแล้วก็ เราใช้เรื่องของการเตือนแบบเป็นอีเมล ก็คือแจ้งมาแล้วเราก็ดูว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นใช่ไหมครับ
อืม หรือว่า เอส เอ็ม เอสผ่านแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้อืม
อ่าหรือ เอสเอ็มเอสก็แล้วแต่ ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ยพอเตือนแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเราเราเพิ่มขึ้นมาคือตั้งแต่สัมมนาช่วงแรกแล้วแหละว่าเราตั้งใจที่จะทำเซตนี้ขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็คือเราก็ทำเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราตั้งใจที่จะให้การเตือนตัวนี้มันมันมันเห็นผลในเรื่องของการที่จะป้องกันจริงๆเพราะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่เพราะบางทีถ้าเรารอเป็น
ครับผม
เอส เอ็ม เอส ถึงแม้ว่าเป็นแค่เสี้ยววินาทีนะ
ใช่ อืมอืม
เหตุตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะผ่านไปแล้ว
ใช่ใช่
มันอาจจะโจรอาจจะทำการได้สำเร็จลุล่วงไปแล้วแบบนั้นน่ะ
ถูกต้อง <laughs> สำเร็จ <laughs> เออใช่ใช่
เออ มันไม่ทัน มันไม่ใช่
ไม่ทันเออ
การเตือนภัยมันก็ต้องเตือนก่อนเกิดเหตุเออ
ใช่ฉะนั้นก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าตัวตัวนี้เนี่ยจะจะเป็นการดูจากผลของอ่าเขาเรียกว่าฝีมือของโจรว่าโจรทำเนี่ยทำงานเนี่ยจะจะกลัวอะไรที่สุดน่าจะเรื่องของเสียงกับแสงพอมาปุ๊บมีไฟติดอย่างเงี้ย
อือฮะ
ก็อาจจะ
น่าจะทำให้ตกใจได้แล้วแบบกลัวไปได้
อ่าน่าจะกลัวเรื่องนี้ แล้วมีเสียงอีกยิ่งไปกันใหญ่เลย
เออแต่หนูรู้ว่าโจรกลัวอะไร
เพราะอะไรกลัวอะไร
ปืน
<laughs> แล้วถ้าเราไม่มีอ่ะ
<laughs> อันนั้นมันอาจจะรุนแรงไป
เออ <laughs> ถ้าเราไม่มีล่ะ
<laughs> ไม่มีไงผิดกฎหมายเออ
<laughs> เออ ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาแบบเบาๆไปก่อนก็เรื่องของการไล่ไล่ให้ออกไปนะครับก็เลยมีชุดนี้ขึ้นมาเพื่อไปเสริมกับชุดเก่าแล้วอย่างที่บอกน้องนี่บอกว่าชุดเก่าด้วยชุดใหม่ด้วยทีนี้สังเกตยังไงก็คือชุดเก่าเนี่ยจะเป็นแบบ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
บี เอ็น ซี แบบเดิม
คือหัวแจ็คที่ต่อท้ายถูกต้องไหมอืม
หัวแจ็คที่ต่อท้ายเป็นบี เอ็น ซี ตัวเดิมเนี่ยซึ่งซึ่งตัวนั้นเนี่ยเพื่อนช่างหรือลูกค้าเนี่ยได้รับไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าจะจะจะให้มันใช้ได้เนี่ยเราก็ต้อง
ค่ะ อ๋อ
โอ ที เอ เข้าไปก่อน
อืมอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่
คือใส่ซอฟต์แวร์ใหม่ ใช่ครับพออัปเดตแล้วเนี่ยอัปเดตโดยผ่านแอปนะก็คือในมือถือนั่นแหละท่านก็ไปอัพให้ลูกค้าพออัพเสร็จแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าก็จะใช้ได้
อืม
ใช้ได้เลยโดยที่จะฟังก์ชันตัวนี้จะฝังเข้าไป
ค่ะ
แต่ถ้าท่านยังไม่ได้อัปเดตนะเอาชุดนี้ไปต่อยังไงก็ใช้ไม่ได้
อ๋อ
เพราะมันไม่มีฟังก์ชันนี้อยู่ในในเครื่องนะครับต้องใส่เข้าไปก่อนผม
อืมฉะนั้นคุณเพื่อนช่างเองเนี่ยจะต้องไปรื้อดูลูกค้าเก่าเนาะ
ใช่ครับ
ว่าลูกค้าคนแรกๆที่ติดตั้งไปเนี่ยเป็นระบบแบบไหน
ถูกต้อง
หัวเป็นแบบเดิมก็คือ บี เอ็น ซี หรือเปล่า
บี เอ็น ซีอืม
นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นปั๊บเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมีการอัปเดต โอ ที เอ
ใช่
เพื่อที่จะให้มันสอดรับคุณเองเนี่ยก็จะได้เข้าไปดูแลลูกค้าหรือว่าขายสินค้าเพิ่มในชุดของการเตือนภัยตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับผม
ทีนี้ มาลงรายละเอียดตรงที่ว่าไอ้เซตของชุดการเตือนภัย
ครับผม
มันมีอะไรบ้าง
ครับก็ตัวเตือนภัยเนี่ยก็จะประกอบประกอบด้วยตัวที่เป็น alarm module
อืม
นะครับก็จะเป็นกล่องเล็กๆซึ่ง
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตัวหลักในการที่จะสั่งให้ไฟและก็ลำโพงติดตัวที่มาเตือนก็คือตัวที่เป็นลำโพงซึ่งเป็นลำโพงที่พูดได้
อา
ว่ามีผู้บุกรุก
อื
เสียงจะเหมือนกับ
ม
robot เลยทีนี้ใครที่บอกว่า
อ๋อ
robot เสียงเบาเอาตัวนี้ไป
ค่ะ
<laughs> รับรองว่า
ขยายเครื่องขยายเสียงดีๆนี่เองนะคะลำโพง
อ่ะใช่ใช่ แล้วจะบอกว่า ให้เบาหน่อยเถอะ
เออ
<laughs> อ่าเสียงดังจริงๆนะครับอ่า
อ๋อ คือในเซตนั้นน่ะหนึ่งแน่นอนแหละก็คือจะต้องมีเจ้าตัวโมดูล alarm module นะคะ
ใช่โมดูลคำสั่งอ่าครับผม
เพื่อที่จะออกคำสั่ง
ใช่ครับ
แล้วสิ่งที่มันจะพ่วงมากับไอตัวเจ้าโมดูลนี้ก็คือมีสองอย่างก็คือลำโพง
ลำโพง
กับไฟ
ไฟ แอล อี ดี
ใช่
ครับผม
ที่พี่เล็กบอกว่ามันเป็นสิ่งที่พี่เล็กวิจัยและพัฒนามาว่าเจ้าโจรเนี่ยจะต้องมีการผงะแน่นอนนะคะถ้าเจอแบบนี้ไป
ใช่ใช่ ครับผม
นะคะแต่ทีนี้ต้องมาถามพี่เล็กค่ะว่า
ครับ
ไอ้เจ้าตัวลำโพงที่บอกว่ามันเสียงดังมากๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ครับผม
คือเราสามารถที่จะไปเซตไปตั้งมันได้อีกไหมอ่ะ
ก็ในส่วนของลำโพงเนี่ยตั้งเวลาได้หมายถึงเวลาการอ่าการพูด
อ่าฮะ
พูดเยอะพูดน้อย
พูดเยอะด้วย
<laughs> พูดถ้าพูดนานๆก็พูดอยู่นั่นแหละก็คือพูดสิบนาทีก็พูดไป
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อเหรอเหรอ
หรือจะตั้งแค่ห้าวินาทีก็คือ
ค่ะ
ดังแป๊บหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็พอรู้สึกว่าอ่าโจรได้ยินแล้วหนีไปแล้วเนี่ยก็เงียบอะไรอย่างนี้ก็เราเราก็สามารถตั้งได้ในในเมนูของมัน
ค่ะ คือระยะเวลาที่จะให้ดังสั้นดังยาวแต่ในความดังล่ะคะ
ใช่ ใช่ตั้งได้ ครับผมความดังเนี่ยก็คือเซตไว้พอประมาณแล้วนะทีนี้
เออ
พอประมาณเนี่ยหมายความว่า กลางคืนเนี่ยดังค่อนข้างเยอะเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกดังไม่พอขยายข้างในจะมีวงจร
ค่ะ ยังยังไงคะเขาเขาวัดได้จากแสงอาทิตย์เหรอคะ
ทำได้ ไม่ใช่ <laughs> เอาไป
<laughs> ยังไงคือเราตั้งระดับได้ใช่ไหม
เอาเป็นว่า ตั้งไม่ไม่ตอนนี้ไม่ไม่ได้ตั้งระดับหมายความว่าเบื้องต้นเนี่ยคือตั้งความดังไว้เนี่ยคือพอสมควรไม่
กลาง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 
ไม่ให้ไปรบกวนเพื่อนบ้าน
อ่า
กรณีที่เพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้โหดังไปสามบ้าน้แปดบ้านไม่ไหวนะ
โอ ย ไม่ถึงขนาดนั้นก็ประมาณสักบ้านสองบ้านก็โอเคแล้ว <laughs> ก็ใกล้เคียงนะถือว่าเรา
ทีนี้เราเจอหม้อ <laughs> ปาเข้ามา
<laughs> ทีนี้ไม่ใช่โจรแล้วทีนี้ <laughs> ข้างบ้าน <laughs> ก็เอาเป็นว่าเราเราก็พยายามทำไม่ให้รบกวนจนเกินไป
แต่เดี๋ยวนะอันนี้นิกถามแทนเพื่อนช่างรวมถึงคุณผู้ชมที่จะติดตั้งถ้าสมมติว่าบ้านนี้อะคือมันมันเงียบอยู่แล้วอะค่ะไม่ไม่ได้ต้องการที่จะดังมากเพื่อนช่างสามารถที่จะ
อ่า ครับ อ่าฮะ ครับผม
set level ให้ได้ไหมว่าดังระดับสามพอ
คือ อ่าคือไอตัวเลเวลเนี่ยไม่ได้ตั้งเพราะว่าเราเราให้เลือกเป็นไฟได้ด้วยเพราะบางคนไม่ชอบเสียงก็เอาไฟไป
อืม อ๋อโอเค
คือเป็นไฟสองดวงก็ได้เพราะว่าทั้งทั้งลำโพงและไฟเนี่ยคือมันมีมันสามารถที่จะต่อเป็นเป็นเป็นไฟทั้งคู่ก็ได้
อืมอืม โอเคถ้าอย่างนั้นไม่ต้องซีเรียสถ้าคุณไม่ชอบเสียงเอาเป็นไฟ <laughs> คุณจะเอาดวงเดียวหรือสองดวงเออก็แล้วแต่
อ่า ก็เอาไฟ <laughs> ก็ ก็แล้วแต่ อ่าต่อได้
โอ้ยดีอ่ะ
อันนี้เผื่อไว้ให้แล้ว <laughs> ก็ไม่รู้เนาะว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนอ่าก็เผื่อเอาไว้
คือนี่ว่าลักษณะบ้านลักษณะสิ่งแวดล้อมมันต่างกันเนาะเออบางทีอาจจะอยู่ในแบบย่านที่
ใช่ใช่ ถ้าในป่านี่โอเคเลยนะ เอาดังเท่าไหร่ก็ได้
ใครจะไปอยู่ในป่าอะไรอยู่คนเดียวหรือไงเหรอ
เอ้าไม่แน่นะบางทีคนที่อยู่ในพื้นที่ที่แบบห่างๆนิดนึงบ้านห่างอย่างเงี้ยก็ดังได้
อุ้ย อืม เออใช่บ้านมีบริเวณเยอะปลูกป่าปลูกสวนโอ้ยในคนรวยอีกแล้ว
เออ ใช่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  นั่นแหละ
นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกแบบนี้ได้นะคะระดับเสียงเราก็ค่อยว่ากัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อืมใช่
นะคะว่าเอ๊ะจะดังระดับไหนยังไงนะคะทีนี้มาเรื่องไฟบ้าง
ครับผม ครับผม
ไอ้ไอ้ความ
สว่าง
ไฟเออใช่ใช่ใช่
อ่า ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นสปอตไลท์แต่สปอตไลท์สิบวัตต์
มันมันประมาณไหนอ่ะ
สิบวัตต์ สิบวัตต์ซึ่งถ้าเทียบหลอดประมาณสักหลอดสองหลอดอะหลอดที่เป็นกลมๆอะครับ
อ่าฮะ
ประมาณหลอดสองหลอดรวมกันก็สว่างพอสมควรอ่าถ้าถ้าเกิดว่า
ค่ะ คือเปิดขึ้นมาปรึบนี่จ้าเลยว่างั้นเอ่อทั่วอาณาบริเวณก็สามารถที่จะเห็นได้แหละ
อ่าใช่ใช่ใช่ถ้าเป็น ใช่ครับ
ห้องห้องนึงเห็นได้สบายมาก
เอาห้องห้องห้องหนึ่งได้เลยอ่าถ้าอย่างเงี้ยโอเค
อ๋อแต่ไม่ถึงกับขั้นแบบว่า
ไม่
ไฟสนามกีฬาแบบนั้นเนี่ยนะ <laughs> เนาะอันนั้นก็ใหญ่เกินไปเนาะ
ไม่แยงตาเออไม่ถึง <laughs> อย่างนั้นก็เกินไป เอาเป็นว่าไล่ไล่โจรไม่ได้ไล่คนข้างบ้านนะครับอ่าก็เอาเอาเป็นว่าคนที่เป็นโจรก็รู้แล้วกันว่าเออืมีคนตื่นแล้วนะเปิดไฟขึ้นมาแล้วนะอะไรเงี้ยก็
เออ อ ม ค่ะ พี่เล็กพี่เล็กมาพูดอย่างเงี้ยคือนี่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าโจรจริงๆอ่ะจะจะกลัวหรือเปล่าเงี้ย
ครับ อืม เออเออเออ
พี่เล็กมีการทดสอบจริงหรือเปล่า
ก็ในในส่วนของฝ่ายวิจัยเองเราก็ต้องทดสอบอย่างจริงจังใช่ไหมครับแน่นอนว่าเราได้จำหน่ายออกไปเนี่ยลูกค้าเองก็มีการบอก
อืม
ตอบตอบรับกลับมาในเรื่องของผลของการทดสอบในการใช้งานนะครับ
อืม จริงเหรอไม่ใช่หน้าม้านะ
อ่าก็ได้ผล ไม่ใช่ <laughs> จะหน้าม้าอะไร
อันนี้คือลูกค้าซื้อไปใช้งานจริง
ครับผม ใช่ใช่ใช่
หูยแล้วอะไรจะโชคดีขนาดนั้นคุณโจรก็เข้าบ้านพอดีเหรอโอ้ยตาย
เออบางคนนี่คือติด robot ไปเออ
อืม
เล่านิดหนึ่ง robot เนี่ยคือมีลูกค้าไปติดปั๊บนะครับกำลังติดตั้งอยู่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ อือฮะโจรเข้ามาเหรอ
ติดตั้ง โจรโจรโจรเนี่ยขโมยของในซูเปอร์เขาพอดีเลยเขากำลัง
ซึ่งก็คือช่างนั่นแหละ
กำลัง setting ไม่ใช่ช่าง <laughs> ไม่ใช่ช่างช่างกำลังดูอยู่
<laughs> อ๋ออ๋อโอเค
แล้วก็กำลังจะส่งมอบงาน
ค่ะ
<laughs> ขโมยพอดีเลยแล้วก็จับได้
จริงเหรอ โอ้เป็นไงล่ะ
เออ
กล้อง OCS ของเราเนี่ย
เออพอดีเลยอันนั้นอันนั้นอันนั้นตั้งแบบโอ้โหเห็นภาพเลยครับชัดเจนแล้ว record เอาไว้
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ อืม โอ้โหนี่ไง
อ่าแล้วตอนนั้น real time เลยนะ
ใช่ใช่
เออ
นี่ไงเห็นผลอย่างชัดเจนเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวกล้อง
ครับผม
OCS ของเราค่ะเป็นกล้องเตือนภัยแต่รายละเอียดยังมีอีกเยอะมากเลยจะเป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ โอ ไฟว์ ให้คุณมากกว่าการดูทีวี โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับเรื่องราวของกล้อง OCS ที่มีระบบการเตือนภัย
ครับ
อย่างที่เราบอกนะคะว่าคุณจะเป็นลูกค้าเก่า ก็สามารถที่จะนำเครื่องเนี่ยไปอัปเดตซอฟต์แวร์ โอ ที เอ ได้นะคะ แล้วก็จะสามารถใช้ร่วมกับเซตหรือว่า alarm module ตรงเนี้ยได้เลยนะคะซึ่ง
ใช่ ครับผม
alarm module ก็จะประกอบไปด้วย ที่เป็นลำโพงอ่า
alarm module ลำโพง
อ่าแล้วก็ที่เป็นไฟนะคะ
แล้วก็ไฟ ครับผม
ที่เราได้พูดคุยไปแล้วตั้งแต่เบรกแรก ทีนี้เบรกนี้เราจะมาคุยในเรื่องของลักษณะการทำงานและก็การใช้งานเขาดีกว่าค่ะพี่เล็กค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างติดตั้งกล้อง OCS เซตหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันจะติดตั้งได้ แปด ตัว แปดกล้อง
ถูกต้องแปดกล้อง
แต่ทีนี้ แปด กล้องเนี่ย ถ้าสมมตินิกจะติด alarm เนี่ยค่ะ
ครับผม
มันมันจะต้องติดทั้ง แปด ตัวเลยไหมหรือว่ายังไง
ก็ในในในแปดตัวเนี่ยก็คือตัวฟังก์ชันตัวนี้เนื่องจากเราเสริมเข้ามาทีหลังฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปแทรกระหว่างในในแปดตัวเนี่ยเลือกได้หนึ่งตัวที่ต้องการที่จะเตือนอ่าเราเลือกว่าหนึ่งถึงแปดเนี่ยเราจะเอาอันไหนเราก็ต้อง
อืม ค่ะ
อ่าเลือกว่าตรงไหนที่สุ่มเสี่ยงที่สุด
คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปติดให้มันคู่ทุกตัว
อ่า อ่าไม่ไม่จำเป็น
เพราะไม่งั้นมันจะเสียงดัง <laughs> ระงมไปหมดเลย
ใช่มันจะ ที่มันก็อยู่ไม่ได้ครับ
เออ
<laughs> ดังทั้งวันอ่าก็ก็เลือกอันใดหนึ่ง
เออเพราะว่าบางทีคุณโจรก็คือแบบว่าเดินทั่วบ้านไง
อ่าอ๋อเหรอ <laughs> อันนั้นก็ให้
<laughs>
robot พูดไปแล้วกันในบ้านเนาะเออ
นะคะแต่คือในหนึ่งเซตเนี่ยที่เป็น
ครับผม
โอซีเอส
โอ ซี เอส แปด
แปดเนี่ย
ครับผม
คือคุณจะสามารถติดตั้งได้แค่หนึ่งชุดเท่านั้น
ใช่ก็คือเลือกว่าจะเอากล้องไหนเช่นกล้องที่อยู่หลังบ้านก็หลังบ้านอาจจะมีป่ามีอะไรที่ดูแล้วมีความสุ่มเสี่ยงท่านก็เลือกที่ตรงนั้นแล้วก็ขีดเส้นเข้าไป
อืม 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 อ
ก็จะป้องกันืได้นะครับ
ม ทีนี้ค่ะ โอเค ในเมื่อเลือกกล้องได้แล้วนะคะไอ้ระบบที่พี่เล็กบอกว่ามันจะต้องขีดเส้น
ครับผม อ่าฮะ
มันจะต้องเป็นลายทิปอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
คือมันยังไง มันมันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ก็ก็คือตัวตัวนี้เนี่ยเวลาเราติดตัวนี้เนี่ยเราจะแถมสายไปยี่สิบเมตร
อืม
ยี่สิบเมตรเนี่ยก็คือเราเดินไปที่ปลายทางไปคู่กับกล้องตัวนั้น
อ่า
แล้วพอไปปลายทางเราก็สามารถที่ยึดตรงนี้ไว้กับตรงใกล้ๆกล้องก็ได้
ค่ะ
ได้ทั้งไฟและก็ลำโพง
ค่ะ
คู่กันได้เลยแล้วแต่ว่าเราเราจะต่อทั้งคู่เลยหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะสามารถส่งเสียงไปที่ตรงนั้นนะครับไม่ไม่ได้มาส่งที่ที่ตัว
อือฮึ ค่ะ อืมอืมอืม
โอ ซีเอสแล้ว
ตัวเครื่องอืมก็คือกระจายเสียงณตรงนั้น
นะครับครับผม
แต่ทีนี้ที่บอกว่าไอ้ทิปไลน์อะค่ะคือเราจะต้องกำหนดให้เขาด้วยใช่ไหมว่าพื้นที่ตรงไหนที่จะส่งเสียง
ใช่ใช่ ที่เกิดเหตุ ครับผม ใช่ใช่
พื้นที่ตรงไหนไม่ส่งเสียงอืม
ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้เวลาตั้งเนี่ยเราก็มาที่หน้าเครื่อง
ค่ะ
หน้าเครื่องแล้วก็ต่อเข้ากับจอมอนิเตอร์
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถขีดเส้น ได้ว่าเราต้องการระดับไหนที่ที่จะป้องกัน
คือกำหนดพื้นที่ว่าอย่างงั้นอืม
เช่น รั้ว อ่าพื้นที่เช่นรั้วเราต้องการให้ส่วนข้างบน เพราะว่าโจรก็คงจะปีนมาจากกำแพง
ค่ะ อะฮะ
ข้างบนพอเข้ามาล้ำเส้นเอามือโดนเส้นปั๊บโดยเส้นนั้นเนี่ยเขามองไม่เห็นนะเขาก็ไม่รู้หรอก
ค่ะ อือฮึ อือ ๆ
พอก็โดนเส้นปั๊บก็จะร้องเตือนเลยว่ามีผู้บุกรุก
อืม
แล้วโจรก็หนีไป
อ๋อ อ
อ่าประมาณนี้นะครับ
ืม แล้วไอ้เจ้า Tripline เนี่ยเห็นบอกว่ามีคุณลักษณะพิเศษ
ครับผม
คือมันสามารถที่จะแยกแยะประเภทได้เหรอคะ?
อ่าใช่ก็เพราะว่าในในส่วนของการขีดเส้นนะครับ
อะฮะ
เราเราที่ต่างว่าเป็นรั้วส่วนใหญ่จะเน้นที่รั้วเพราะว่ารั้วมีการปีนเข้ามาได้
ค่ะ อืม
ถ้าเราขีดที่รั้วด้านบน ด้านล่างนี่จะมีอะไรเดินจะวิ่งจะอะไรต่างๆก็จะไม่ไม่ร้อง
อือฮึ เพราะบางบ้านเขาจะเลี้ยงแบบว่าสัตว์เลี้ยงไงอาคุณสุนัขคุณ
อ่าเสียงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรอ่าใช่ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการวิ่งด้านล่างเนี่ยก็จะไม่มีผลอะไร
อเออ ค่ะ อ๋อ
นะครับถ้าไม่ไปโดนเส้น
ใช่ ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามที่เราขีดไว้
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะไม่ได้โดน
ใช่ใช่ประมาณนี้ครับผม
อ๋อ โอเค ถ้าอย่างคุณโจรเข้ามา หมอบคลานเข้ามา
<laughs> ก็ก็ก็มีคนถามนะ <laughs> แต่มันจะรู้ไหมว่าจะต้องหลบตรงไหนมันไม่ได้มี่แสงให้เราเห็นนะ
ใช ถูก
เออ
ต้อง ๆ
คือถึงในจอเนี่ยในจอทีวีมันเห็นแต่ตัวจริงจะไม่เห็นอะไรเลย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยหลบไม่ได้ครับหลบยาก
เนี่ยแหละ โจรมันจะโง่ตรงนี้ แหละ <laughs>
<laughs>
ก็คือรู้ไม่ทันเราเราอะฉลาดกว่า
โอเค ครับผม
นะคะ อา อันนี้คือลักษณะของการที่เรากำหนด
อ่า
ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะจะต้องเป็นแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพอข้าม ข้ามเข้ามาอยู่ในเขตหวงห้ามปั๊บ คือ alarm ของเราก็จะ
ร้อง
ทำตามหน้าที่ของเขาทันทีนะคะ
อ่าใช่ใช่ ใช่
แล้วเราควรจะมีวิธีการที่จะแบบว่าระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือว่ามีแบบข้อควรระวังอะไรไหมอะ?
อ่าฮะ ก็ในส่วนของการตั้งตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าการการที่ติดกล้องเนี่ยสูงแล้วก็ก้มลงมาในมุมเนี่ยมันอาจจะหลอกตา
อือฮึ
ก็คือการติดตัวที่เป็น alarm ประเภทนี้เนี่ยควรติดในระดับใกล้เคียงกับพื้นที่รั้วที่เราจะติดตั้งหมายความว่า
เหมือนระดับสายตาเรา
ระดับสายตาเหมือนเรามองไปปุ๊บเราก็จะเห็นระนาบเดียวกับพื้นที่ที่เราติดตั้ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดสูงเนี่ย
ค่ะ
มิติของมันอ่ะมันจะเห็นแบบไม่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 ตรงเป๊ะมันจะบางครั้งเนี่ยเราเห็นว่าเราขีดตรงพื้น
อือฮึ ๆ
แต่พอเดินมาจริงๆแล้วอาจจะเลยหัวเราก็ได้
อ๋อ
มุมมันไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นการเลือกมุมในการที่จะขีดเส้นนะครับต้องระวังตรงนี้เพราะบางคนเนี่ยคิดว่าเออตัวนี้มันมันมันขีดเส้นบนนี้มันก็คงพื้นจริงๆผมขีดหลายทีนะถึงจะรู้ว่า
ค่ะ อือๆ อืม
ไอ้ตัวพื้นเนี่ยมันไม่ใช่พื้นพอเดินืไปคนเดินนะถึงจะรู้ฉะนั้นการติดตั้งแนะนำว่าติดเสร็จให้เทสให้เรียบร้อย
อ ม คือก็ต้องลองเป็นโจรดูก่อน
ลอง <laughs> ลองลองเราไม่ถึงขนาดโจร <laughs> ก็ลองแค่เดินเทสเฉยๆว่าระดับที่มันป้องกันเนี่ยระดับเนี้ยได้ได้ไหมแล้วก็ความแม่นืยำขนาดไหนซึ่ง
<chuckles> ค่ะ อ ม ค่ะ
ตัวนี้นี่แนะนำให้เป็นความแม่นยำอยู่ที่ห้าเมตรจากกล้องไปเนี่ยในระดับห้าเมตรที่กล้องเห็นเนี่ยจะจะแม่นยำที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเราไปติดนู้นเลยไกลลิบลับแล้วเราก็มองมา
อืมโอ๊ย
มันก็เห็น รั้วเล็กๆอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเราจะให้แม่นยำเนี่ยมันจะทำยาก
ใช่รู้ อ๋อ
อ่านะครับ
โอเคนี่
ฉะนั้นเราก็ต้องระวังตรงนี้
เพื่อนช่างจะต้องมีความรู้ในเรื่องของภูมิศาสตร์ด้วยนิดหน่อย <laughs>
ในการติดตั้ง ภูมิศาสตร์ <laughs> ไม่ใช่ เอาเป็นว่า test เอาเหอะบ้านๆนี่แหละ
เออ คือก็ต้องกะหรือว่าแบบว่าคาดคะเนให้มันดีและที่สำคัญคือคุณต้อง
<laughs> อ่าอ่า อ่าใช่ใช่
test ด้วยนะคะแต่นี่เป็นห่วงค่ะพี่เล็กว่าในพื้นที่ที่เราขีดไว้แล้วแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ครับ อ่าฮะครับ
มันจะอยู่ยงคงกระพันตลอดเลยเหรอคะ
อ่าอยู่อย่างนั้นเลยถ้ากล้องไม่เคลื่อน
อ๋อ
<laughs> ไม่ไปขยับกล้องไม่อะไรนะครับก็จะอยู่อย่างนั้นเลยเพราะ
อืมอืม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กล้องเคลื่อนเขาจะเคลื่อนตามกล้องถูกต้องไหมคะ
เคลื่อนตามกล้องกล้องหันไปไหนมันก็เส้นนี้ก็จะตามไปด้วย
อ๋อ อืมอืมอืม
นะครับก็ฉะนั้นนี่ก็จะกลายเป็นมันเพี้ยนไปแต่ส่วนใหญ่กล้อืงเวลาติดแล้วนี่ก็ไม่ไปไหนครับ
อ ม อันนี้เขาจับเขาจับเขาเรียกว่าอะไรนะ motion detect ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่เป็นเป็นการจับเรื่องของเส้นเลยสมมุติว่าขีดเส้นไว้
อืม
เป็นเป็นขอบขอบเขตแล้วกัน
อือหือ
ก็คือเวลาขีดไปแล้วเนี่ยถ้า motion เนี่ยมีอะไรเคลื่อนไหวมัน record หมดถึงจะอยู่ในให้อยู่ในภาพอย่างเดียว
อืมอืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าของไอตัวที่เป็นตัวแยกแยกประเภทเนี่ย
อือหือ
คือต้องโดนเส้นเท่านั้น ถึงจะทำงาน ต้องโดนเส้นที่เราขีดไว้
อ
หมายถึงจะโดนืรูปแบบไหนไม่รู้ครับอาจจะโดนมือแตะหรืออะไรก็แล้วแต่
ม ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
โดนเส้นตรงนั้นถึงจะร้อง
อ๋ออ้าวแล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราขีดเป็นเส้นเป็นพื้นที่แล้ว
อ่า ครับ
นะคะไอ้เจ้าตัว motion ก็คือไม่ไม่ทำงานเลยเหรอคะ
ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมก็คือปกติเนี่ยกล้อง ocs ค่าเดิมๆนะครับก็คือถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวปุ๊บมันจะ
อืม
record ถูกไหม
อ๋อ
เดิมทีมัน record อยู่แล้วพอ record ปุ๊บเนี่ย
อืมอืมอืม
record เนี่ยมันแต่มันยังไม่เตือน
ค่ะค่ะ
แต่พอไปโดน เส้นที่เราขีดมันก็เตือน
โอเคโอเค
เพิ่มขึ้นมากลายเป็นทำงานสอง สองฟังก์ชันในตัวเดียวเลย
อืมอืมโอ้ว้าว
นะครับ ฉะนั้นก็ก็สามารถทำได้แล้วก็เพิ่มนิดนึงนอกจากจะขีดเส้นแล้วนะครับมันสามารถที่จะทำขอบเขตที่เป็นพื้นที่ป้องกันนะครับในในในจอเดียวกัน
ค่ะ อ๋อเหรอ
ได้ได้ถึงได้ถึงรวมแล้วทั้งหมดสี่ชิ้น
ยังไงอะคะ
สี่ชิ้นก็คือถ้าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก็ได้กรอบสี่เหลี่ยมสี่อันสมมติว่าเราบอกว่าโจรปีนเข้ามา
อือหือ
มันดันสมมติว่าไม่ร้องสมมตินะมันจะมีขั้นหนึ่งเราอาจจะทำเป็นสี่เหลี่ยมพื้นที่ไว้อันอีกกรอบหนึ่งเราก็ทำได้ได้ทั้งหมดสี่ชิ้น
อีกกรอบหนึ่งอืม
อ่าได้สี่ส่วนเลย
อ๋อเป็นเป็นระดับเป็นเลเวล
ใช่ครับใช่
ถ้าสมมุติเข้ามาใน step แรกซึ่งเป็นพื้นที่ที่กว้างหน่อยที่เราขีดไว้เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
มันไม่ร้อง
อาจจะสมมติไม่ร้องแล้วกันอ่า
อ่า
แล้วเกิด error ขึ้นมา
แล้ว เดินขึ้นเดินเข้ามาอีกเข้ามาถูกในพื้นที่ที่สอง
เจออีก อีกเส้นหนึ่งก็ร้อง
อ๋อ
อ่าสองชั้นสามชั้นได้สี่ชั้นเลย
ได้สี่ชั้น
<laughs> ถ้าถ้าไม่ร้องอีกก็ช่วยไม่ได้แล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันมันต้องร้องแล้วครับ
นี่วันนี้ก็ขีดทั้งสี่ชั้นเลยทับกัน
อ่า <laughs> ก็ได้ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่รับรองร้องแน่นอนร้องแบบลั่นแต่จริงๆเราทดสอบมาแล้ว
เออเพราะจริงๆค่ะ
อันเส้นเดียวพอร้องแน่นอน
อันแรกนี่ก็ร้องแล้วว่างั้น
เออร้องแน่นอนไม่ต้องกลัวร้องทุกครั้งเพราะเราเทสมาแล้ว
แต่คือด้วยความที่อย่างนี้ไงคุณผู้ชม
ครับ
บางคนบางบ้านเนี่ยมีซอกเล็กซอกน้อยเออ
เออใช่ใช่ใช่
บางทีการขีดสี่เหลี่ยมใหญ่ซะทีเดียวเนี่ยมันก็กลัวว่าจะไม่ครอบคลุมเออ
อืม ใช
ไม่ทั่วถึง
่
เราก็เลยมี step สอง step สามให้ โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น
เพิ่มเติมนิดหนึ่งสำหรับเพื่อนช่างที่มีตัว ocs แปด แล้วได้รุ่นใหม่ไปแล้ว
อือหือ
ที่เป็น F-Type
อืม
F-Type ไม่ต้อง โอ ที เอ นะ
อื
จะมีฟังก์ชันนี้ไปตั้งแต่โรงงานเลย
ม โอเค
มาออกออกมาพร้อมกันเลยนะครับฉะนั้นไม่ไม่ต้องไป
อืม
โอ ที เอ ถ้าเป็น F-Type ไม่ต้อง โอ ที เอ
อ่า นะคะเพื่อนช่างเองก็ไม่ต้องกังวลนะคะ
อ่านะครับ
ถ้าซื้อวันนี้ตัดสินใจวันนี้เลย คุณจะได้แบบที่เป็น F-Type ไม่ต้อง
นี่
โอ ที เอ
นี่
ไม่ใช่รายการขายของ
ทีวี Direct เลยอะ
<laughs> นะคะแต่บอกไว้มันเป็นข้อดีนะคะ
เออ ครับ
สำหรับกล้อง ocs แปด ที่มีระบบการเตือนภัยที่พี่เล็กเรียกว่าเป็น alarm module นะคะ ตอนนี้เนี่ยโหคุณโจรเนี่ยไม่ทันเราแน่นอนเลย เชื่ออย่างนั้นนะคะ
อืม
ก็นี่คือข้อมูลดีๆนะคะ ที่เรานำมาฝากสำหรับเทปนี้ค่ะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ